ครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชม วันนี้ก็พบกันเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาที่วัดมหันนภารามวรวิหารกทมกรุงเทพครับ มาที่กุฏิพระอาจารย์ท่านมหามงคล ขันติธโร ประธานสร้างโบสถ์วัดศรีสมบูรณ์แสงทอง วันนี้วันขึ้นปีใหม่ครับ วันขึ้นปีใหม่ ตรงกับวันที่หนึ่งพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีมะเส็งนะ เช่นเคยครับ เหมือนทุกปีทุกปีพระอาจารย์ท่านมหามงคลก็จะจัด ปีใหม่เพื่อที่จะ เอ่อ เลี้ยงพระทหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ในวัดทั้งหมดครับ และนอกวัดก็ นิมนต์มาร่วมครับ พิธีในครั้งนี้ครับ ดังที่ท่านจะเห็นภาพครับ อันนี้ผม พาทุกท่านมาเพื่อที่จะ ให้ท่านได้เห็นครับ วันนี้จะมีการแจกทานที่สนามหลวง ก็เลย ลูกศิษย์ลูกหามาช่วยกันเต็มที่ครับ ในการทำกับข้าว ทำกับข้าว เพื่อที่จะนำไปแจก ทานที่สนามสนามหลวงนี่ครับเนี่ยเนี่ยก็แพ็คแพ็คกันเป็นแพ็คแพ็คนี้ก็ปีนี้รู้สึกว่าจะแจกน้อยหน่อยครับ ก็ ไม่ถึงพันห่อครับ <laughs> ไม่ถึงพันห่อครับ ปกติก็จะเยอะครับ ปีนี้ สงสารลูกศิษย์ลูกหาหรือเปล่าไม่แน่นะ <laughs> แจกน้อยหน่อยครับ ผมก็เช่นเคยครับ มาถ่ายภาพเพื่อที่จะให้ทุกท่านได้เห็นกิจกรรม ในการสร้างความดี การสร้างความดีไม่ใช่ทำกันง่ายๆนะครับ แค่คิดบางท่านบางคนก็คิดไม่ได้แล้ว แต่นี้พระอาจารย์ท่านมหามงคลขันติธโร ท่านมีแต่ให้จริงๆ พระรูปนี้ มีโอกาสปีปีหนึ่ง เดือนเดือนหนึ่ง วันวันหนึ่ง ท่านก็จะทำแต่สิ่งเหล่านี้ครับ ก็ ทำให้ ผู้อยู่ใกล้ชิด ผู้ที่ติดตาม ก็ภาคภูมิใจไปด้วย ได้บุญได้กุศลไปด้วย ในปีใหม่ปีนี้นะครับครับก็ขอให้ทุกท่าน ที่ติดตามช่องลูกทุ่งธรรมะบิวงเจริญ จงมีแต่สุขภาพแข็งแรงนะครับ ร่ำร่ำรวยรวยคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา ทุกทุกประการ ก็ชมภาพครับเดี๋ยวจะพาท่านไปที่สนามหลวงกันครับใกล้จะเสร็จแล้วครับ ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปที่สนามหลวงไปชมภาพบรรยากาศ ในวันนี้นะครับ
โรงทานมหามงคล สู้ตายนะ ทำอะไรครับ ผัดมาม่า ผัดไปไหนอ่ะ
ไปแจกทานที่
แจกทาน
คนที่มาไหว้พระธาตุบรม พระบรมสารีริกธาตุที่สนามหลวงค่ะ
ที่สนามหลวง อ๋อ สาธุอนุโมทนาบุญด้วยเนาะ อืม ลูกสาวก็ไม่ค่อยมาก็เอาซะหน่อย
ไปกี่โมง เสื้อผ้านี้ก่อนก่อนนะไม่เห็นไปแบบหน้ามันอย่างนี้นะ เอ๊ะไปอย่างนี้ใช่ไหม ไปสวนมนต์เลยไปหน้ามันอย่างนี้เหรอ
ครับ นี่ก็กำลังเดินทางมานี่เลยครับพระอาจารย์ท่านมหามงคลคันติธโรพระหนุ่มนักพัฒนาตอนนี้ถึงสนามหลวงกันแล้วครับ ก็ นี่ละการ มาแจกข้าวแจกอาหารการ กินจะแจกอะไรก็แล้วแต่ต้องประสานจริงๆนะครับต้องประสานงาน กับคณะ ผู้ที่ดูแล ความ ปลอดภัย หรือคนจะดูแลความสะดวกเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ ต้องได้รับ อนุญาตนะครับไม่ใช่ว่า จะมาแจก กันง่ายๆนะครับ เพราะเจ้าหน้าที่ท่านห่วง ในการในความปลอดภัยว่าอย่างนั้นเถอะ มาถึงแล้วก็ต้องประสานงานครับ ประสานงานว่าจะแจกตรงไหนจะจอดตรงไหนจะทำอะไรได้บ้าง ต้องอยู่ในกฎกติกาครับเนี่ยพระอาจารย์ท่านมหามงคลกำลังประสานงาน อ่า อ่าเพื่อที่จะ แจก จริงๆแล้วพระอาจารย์ท่านได้ ติดต่อประสานงานไว้ แล้วแหละครับ อ่าแต่มาเพื่อ อ่านั่นอีกทีหนึ่งครับ เพื่อความเรียบร้อยครับ ท่านก็ประสานงานไว้อ่าหลายวันแล้วครับ
โยมอ่า
อันนี้ก
อ๋อ็ ทำบุญ
คนใจบุญครับเห็นพระอาจารย์ท่านมาแจก
ได้ได้โยม ได้ได้โยมเดี๋ยวเดี๋ยวให้
อาหารก็เอาปัจจัยมาถวายเนี่ยโอ้โหขออนุโมทนาบุญด้วยครับ
รับไปได้เลยนะ อนุโมทนาด้วยนะคุณโยมก็ขอให้ มีความสุขความเจริญในช่วงปีใหม่นี้นะฮะ
แค่ความคิดอืมก็อยากจะร่วมบุญอยากจะ
สุขภาพแข็งแรง มีผู้ร่วมบุญนะเห็นแล้วก็อยากจะมาร่วมบุญกับเสบียงบุญวัดมณภาราม
ร่วมบุญกับท่านว่าอย่างนั้นเถอะครับท่านก็ไม่ขัดเนาะ ไม่ขัดไม่ขัดอันนี้คนพี่ประกายรุ้งปิยพลกุล
ก็
ผู้ที่ นำความสำเร็จมาให้ผมอีกท่านหนึ่งที่ท่านไปสร้างนู้นโบสถ์วัดศรีสมบูรณ์แสงทอง ให้ชาวสุรินทร์ครับชาวกาบเชิง ที่ บ้าน ศรีสมบูรณ์แสงทองครับ ตำบลด่านนู่นนะครับท่านไปสร้างเอาไว้ก็สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วแหละครับเหลือแต่ฉลอง เนี่ย เป็นพระผู้ยิ่งใหญ่ ในการพัฒนา ก็อยากให้ท่านชมภาพไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้กำลังประสานเจ้าหน้าที่ ตำรวจ และก็ผู้ดูแล ความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ครับ อ่า อ่านี่รู้สึกจะสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วครับตอนนี้ก็เหลือขั้นตอนที่แจก <laughs> ขณะนี้ชาวบ้านก็มาเต็มแล้วครับอ่ามาเต็มเลยครับมารอรับแล้วนะครับก็อยากให้ท่านชมภาพบรรยากาศและก็ฟัง
มันจะ
อ่าเสียงพระอาจารย์ ไป อ่า ส่วนผมก็ขอพักเสียงไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
โยมถ้าเราพร้อมก็ทยอยแจกได้เลยนะเพราะว่าคนจะได้ไม่ออเนาะ ก็วันนี้เรา คนละหนึ่งกล่องพร้อมกับน้ำดื่มนะคุณโยมนะ ท่านใด ที่เดินทางมาร่วม กราบสักการะพระเขี้ยวแก้วที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวง วันน้ำดื่มเป็นน้ำลำไย แจกให้ญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่เดินทางมาสักการะ พระเขี้ยวแก้ว วันนี้ได้ทานกันก่อนที่จะกลับบ้าน ก็ บ้านก็จะสะดวกหรือท่านใด จะนั่งทานก็ดูบริเวณที่ บริเวณรอบๆสนามหลวงนะครับคุณโยมก็คือตรงนี้น่าจะไม่ได้เนาะตรงที่มีจุดเก้าอี้จุดใดจุดหนึ่งที่ไม่น่าเกลียดนะคุณโยมก็จะได้ไปนั่ง รับประทาน
ไม่ต้องเดิน
เยอะอ่ะ อ๋อ ทำบุญ ได้ได้คุณโยม ได้ได้โยมเดี๋ยวเดี๋ยวให้พระรับไว้ได้เลยนะอนุโมทนาด้วยนะคุณโยมก็ขอให้ มีความสุขความเจริญในช่วงปีใหม่นี้นะฮะสุขภาพแข็งแรง มีผู้ร่วมบุญนะเห็นแล้วก็อยากจะมาร่วมบุญกับเสบียงบุญวัดมณภาราก็ มีน้ำลำไยเย็นๆนะคุณโยมพร้อมกับข้าวกล่องนะหลังจากที่สักการะพระเขี้ยวแก้วเรียบร้อยแล้วก็มารับน้ำลำไย แล้วก็ข้าวกล่องนะมีจำนวนห้าร้อยกล่อง โยมท่านใดประสงค์อยากจะร่วม ทานน้ำลำไยข้าวกล่อง ได้ โยมรับกับ ถวายไว้เพื่อที่จะได้นำมาในวันต่อต่อไปแล้วก็จะได้นำ มาแจกให้ญาติโยมได้มาสักการะพระเขี้ยวแก้วที่ ท้องสนามหลวงได้ทานกัน วันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่นะเพื่อความเป็นสิริมงคลหลังจากที่ญาติโยมได้นำข้าวกล่องได้นำน้ำไปทานแล้วก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะอายุมั่นขวัญยืน ได้ดื่มน้ำลำไยเย็นๆก็ถือว่าเป็นยาอายุวัฒนะ มงคลนะของเสบียงบุญวัดมหานภาราม นะ วันนี้ปลื้มใจคุณโยมก็คือญาติโยมได้เดินทาง เข้ามาสักการะพระเขี้ยวแก้วในช่วงเทศกาลวันหยุดวันขึ้นปีใหม่วันนี้เป็นจำนวนมากเลย โซนบริเวณ สนามหลวง รถจะติดค่อนข้างมากวันนี้อนุโมทนานะคุณโยม รับน้ำลำไยน้ำ ลำไยโยม ท่านยองรับท่านยองรับรับโยม แล้วก็เก็บเก็บปัจจัยขึ้นไว้เก็บแล้วครับคำคำ
เก็บเดี๋ยวปิว
เดี๋ยวปิวครับ อนุโมทนาแล้วก็เก็บเก็บปัจจัยขึ้นไว้เก็บแล้วครับคำคำ
เก็บเดี๋ยวปิว
เดี๋ยวปิวครับ อนุโมทนานะคุณโยมญาติโยมที่เดินทางออกจากจุดทางออกของ สักการะ พระเขี้ยวแก้วแล้วมารับน้ำลำไยเข้ากล่อง ของเสบียงบุญวัดมหานภารามจำนวน ห้าร้อยขวดแล้วก็ข้าวกล่องจำนวนห้าร้อยกล่องวันนี้ก็มี คณะญาติโยมเสบียงบุญวัดมหานภารามหลายท่านมาร่วมกันแจกข้าวกล่อง วันนี้เราได้ทำกันตั้งแต่เช้าคุณโยม ตั้งแต่เช้าก็ได้นำมาแจก ก็เป็นความสุขของผู้ให้แต่ผู้รับก็มีความสุข ทั้งผู้ให้และผู้รับวันนี้ก็มีความสุขนะก็ขอเรียนเชิญนะคุณโยมท่านใดที่ยังไม่ได้เข้ากล่อง นะ น้องๆหนูๆที่มากับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณน้าก็ก่อนจะกลับมารับน้ำลำไยรับข้าวกล่องนะวันนี้ก็มี คุณโยม เสบียงบุญของเราวัดมหานภารามได้นำข้าวกล่องน้ำลำไยมาแจก โยมอย่าลืมเจ้าหน้าที่ด้วยเนาะโยมให้เจ้าหน้าที่ตำรวจบ้างที่นั่งอยู่ตรงนั้น นะก็ขออนุโมทนาญาติโยมที่เดินทางเข้ามาสักการะ พระเกี้ยวแก้วในวันนี้แต่ก่อนที่จะเข้าไปท่านใดจะรับข้าวกล่องน้ำลำไยได้นะคุณโยม โยมมานาเอาไปให้เจ้าหน้าที่ด้วยก็ได้นะคุณโยม มีสองจุดตรงทางออกคุณโยมก็คือเจ้าหน้าที่ที่เป็นตำรวจกับเจ้าหน้าที่ที่ตรง จุดทางออก วันนี้ อากาศดีทั้งวันเลยคุณโยมช่วงเทศกาลวันหยุดนะเราเดินทางมาสักการะ พระเขี้ยวแก้วที่ท้องสนามหลวงเมื่อคืนหลายท่าน คงมาร่วมพิธี สวดมนต์ที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวง นะก็ ทุกวัดก็จะมีการ จัดกิจกรรมสวดมนต์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ปีนี้เป็นปีพิเศษในต้นปี ทางรัฐบาลก็ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากประเทศอินเดีย พอช่วงปลายปีในช่วงวันที่ สิบสี่ มกราคมถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ก็ได้อัญเชิญพระเขี้ยวแก้วจากประเทศจีนมาประดิษฐานที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวง ให้ญาติโยมชาวพุทธได้มาสักการะพระเขี้ยวแก้วกันในวันนี้ ก็ยังมีเวลาหลังจากที่ ปีใหม่ผ่านไปคุณโยมก็มีเวลาอีกเดือนกว่าเนาะถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ก็จะเป็นวันสุดท้ายของ พระเขี้ยวแก้วที่ประดิษฐานอยู่ที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวง วันนี้ก็ขออนุโมทนานะญาติโยมสาธุชนที่จะรับน้ำลำไยรับข้าวกล่อง นะมารับตรงจุดที่ทาง เจ้าหน้าที่หรือว่าญาติโยมของเสบียงบุญวัดมหานภารามวันนี้ได้นำเอา
สร้างโบสถ์ที่วัดศรีสมบูรณ์แสงทอง
ข้าวกล่อง
พระท่านไม่มองว่าเป็นบ้านเขาวัดเรา ทุ่มเทแรงกายถวายให้องค์พระพุทธเจ้า สองปีเสร็จทันใจเรา ด้วยแรงแห่งความศรัทธา มหามงคล พระ
หน้านะคุณโยมตรงนี้เป็นทางออก โยมท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าไปรับข้าวกล่องก่อนก็ได้หรือท่านใดที่ออกมาแล้วก็เรียนเชิญนะมารับข้าวกล่องน้ำลำไย เย็นๆเนาะของเสบียงบุญวัดมหานภาราม ให้ญาติโยมได้ทานกันก่อนที่จะเดินทางกลับ ท่านใดที่ได้แล้วเนาะคุณโยมก็ อย่ายืนขวางตรงบริเวณทางเดินเนาะคุณโยมเพื่อที่จะไม่ให้จราจรติดขัดตรงนี้ เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับคนที่จะเดินทางเข้าไปสักการะพระเขี้ยวแก้ว ที่จุด ทางเข้าที่ทางเจ้าหน้าที่ได้กำหนดเอาไว้บริเวณที่เรานำเข้ากล่องมาแจกเป็นจุดทางออก ตรงนี้ก็ต้องขออนุโมทนาขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ ได้ ให้ทางเสบียงบุญวัดมหานภาราม ได้มาแจกข้าวให้ญาติโยมที่เดินทางเข้ามาสักการะพระเขี้ยวแก้วในวันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาและขอเจริญพรขอบคุณเป็นอย่างมาก ที่อำนวยความสะดวกในส่วนของสถานที่ตรงนี้ ซึ่ง ก็ได้ประสานงานในการที่จะเข้าไปสักการะพระเขี้ยวแก้วในวันนี้
ภูมิใจหนักหนา เกิดมาชาติหนึ่งชาติ
เนี่ยมาด้วยเนี่ยต้องกินน้ำนะ
ภูมิใจหนักหนา
ญาติโยมที่เดินทางเข้ามาสักการะพระเขี้ยวแก้ววันนี้เชิญรับน้ำลำไยนะคุณโยม มีน้ำลำไยมีข้าวกล่อง ให้ญาติโยมที่ออกจาก สักการะพระเขี้ยวแก้วแล้วมารับน้ำลำไยและข้าวกล่อง จำนวนห้าร้อยกล่องวันนี้ที่ทางพระรามให้ญาติโยมที่มีศรัทธา มาสักการะพระเขี้ยวแก้วนะทั่วสารทิศวันนี้ ได้ ทานกันเพื่อความเป็นสิริมงคล น้ำลำไย เย็นๆก่อนที่จะ เดินทางกลับบ้าน ในช่วงระหว่างทาง ก็จะได้ หายจากการกระหาย ให้เป็นยาอายุวัฒนะ
มหา
รับได้เลยนะคุณโยมก็คือต่อแถวตอนนี้น้ำลำไยของเราเหลือเยอะเลยคุณโยมน้ำลำไยแล้วก็ข้าวกล่อง ตอนนี้เหลือไม่ถึงร้อยกล่องแล้วนะคุณโยมมีจำนวนห้าร้อยกล่อง เราได้แจกกัน อพอจอดรถปุ๊บก็ลงมาแจกทันทีเลยนะคุณโยม โยมต่อแถวนะคุณโยมต่อแถวจะได้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะเพื่อความสวยงามนะเวลาคราวหน้าเจ้าหน้าที่เห็นเรียบร้อยก็จะได้อนุญาตให้ทางเสบียงบุญวัดปนพารามได้มา แจกข้าวกล่อง หรือว่ามอบข้าวกล่องให้กับผู้ที่มาสักการะพระเกี้ยวแก้วจะได้ไม่วุ่นวายนะคุณโยมต่อแถว ท่านใดที่ได้แล้วก็ออกได้เลยนะคุณโยมท่านใดที่รับข้าวกล่องรับน้ำลำไยเรียบร้อยแล้วก็ออกให้ท่านอื่นได้เข้ามาจะได้จราจรไม่ติดตรงนี้เป็นจุดทางออกที่จะเดินแล้วก็เดินไปเข้าจุดคัดกรองเพื่อที่จะเข้าไปสักการะพระเกี้ยวแก้วด้วยและในขณะเดียวกันก็เป็นจุดทางออกที่เรามาแจกข้าวกล่องตรงนี้ ได้รับความอนุเคราะห์จากทางเจ้าหน้าที่ที่ดูแลงานการจัดงาน พระเกี้ยวที่ผู้มาสักการะพระเกี้ยวแก้วในช่วง สิบสี่ธันวาถึงวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์
ด้วยแรงแห่งความ
อะไรนะครับ ตอนนี้เหลือแต่ข้าวกล่องแล้วนะคุณโยมเหลือแต่ข้าวกล่องนะก็ ต่อแถวรับข้าวกล่องของเสบียงบุญวัดมหันตพารามให้ญาติโยมได้นำไปทาน นะ ก็ขออนุโมทนา ปลื้มใจห้าร้อยกล่องเนี่ยแป๊บเดียวหมดแล้วนะก็โยม ห้าร้อยกล่องแล้วก็น้ำลำไยประมาณห้าร้อยขวด นะก็ ไปถึงครึ่งชั่วโมงเนาะวันนี้ญาติโยมได้เดินทาง มาสักการะพระเขี้ยวแก้วเป็นจำนวนมาก รถก็ติด รถติดมากวันนี้ ต้องขออนุโมทนาขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทางเจ้าหน้าที่ที่ดูแลในการจัดงาน ญาติโยมที่มาสักการะพระเขี้ยวแก้วที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงในวันนี้ หมดหรือยังคุณโยมหมดแล้วเนาะเหลืออีกสองกล่อง
ห้านาที
ใกล้จะ
ห้าร้อยกล่องห้านาทีได้
หมดแล้วนะ เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เราได้มายืนถ่ายรูปไว้เป็นที่ ระลึกเนาะ ทั้งระลึกและก็ระทึกด้วย ได้ยินว่าจะหมดเร็วแบบนี้นะฮะโยมข้าวกล่อง
ขายนี่จะผมแบบ
ถ้าขายก็ขายดีเนาะโยมเนาะรวยเลย
ถ่ายรูปตรงป้ายครับ
ถ่ายรูปตรงป้ายเนาะ ได้เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันก่อนเนาะคุณโยมในขณะที่ญาติโยมได้มารับข้าวกล่องตรงนี้แหละคุณโยมก็คือยืน หมดแล้วนะคุณโยมข้าวกล่องหมดแล้ว เป็นวันหน้านะคุณโยมนะเป็นโอกาสหน้าเราก็จะได้มาแจกข้าวกล่องใหม่นะก็ยังมีเรื่อยๆนะคุณโยม วันนี้เป็นวันปีใหม่เราก็ได้มาแจกข้าวกล่องกัน
ตรงกลางพยายามยืนกลาง
ใช่ครับโยมตั้ง
ใช่ค่ะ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 
ได้โยม ยืน ได้ได้โยม
มหามงคล พระ มหามงคล บุญญา มากล้น พระทรงยิ่งใหญ่รูปนี้
โอเค
ค่ะ
โยมใครใครใครจะถ่ายเดี่ยวอะไรก็ได้โยม ถ่าย ถ่ายเอ่อ ใครจะถ่ายเอาโยมโยมถ่ายเรื่อยๆก็ได้ครูโบถ่ายภาพอีกก็ได้เนาะ
เป็นนักเตามาเลยเชียว
เอาบอลไม่มาเข้าอ่ะ
โยมเดี๋ยวเรา
ย้ายมาเลย
ขออภัยเดี๋ยวเรายืนฝั่งนี้บ้างเนาะเห็นจะได้ติด โยมเดี๋ยวเราแกะป้ายแล้วเราก็หันด้านนี้ background จะได้เห็นสนามหลวงแกะแกะป้ายโยมแกะป้าย
ไม่ไปเลย
ยิ่งใหญ่สถิตในใจ
เดี๋ยวเรากลับ
เรา
อ่า background ให้เห็น
สร้าง
เอ่อ
ที่
ได้ตรงได้ได้ตรงนี้ก็ได้อยู่ตรงนี้ได้ไม่เป็นไรตรงนี้ได้ตรงนี้
สมบูรณ์ พระท่านไม่มอง
ตรงนี้ได้อยู่
ว่าเป็นบ้านเขาวัด
ตรงเข้าไปให้สุดก่อนนะครับ ด้านหลังยังว่างเยอะอยู่นะครับตรงเข้าไปให้สุดก่อนนะครับ
ถวายให้องค์พระพุทธเจ้า
ตรงเข้าไปให้สุดด้านในก่อนนะครับ ด้านหลังยังว่างเยอะอยู่นะครับ
สองปีเสร็จทันใจเรา
โอเคนะขยมเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ศรัทธา มหามงคล พระท่านมหามงคล ขันติธโรพระหนุ่มนักพัฒนา จะขอเชิดชูเทิดทูนพระคุณบูชา ภูมิใจหนักหนาเกิดมาชาติหนึ่งชาตินี้ มหามงคล พระท่านมหามงคล ขันติธโรพระหนุ่มนักพัฒนา จะขอเชิดชูเทิดทูนพระคุณบูชา ภูมิใจหนักหนาเกิดมาชาติหนึ่งชาตินี้ภูมิใจหนักหนา เกิดมาคู่บารมี